ผ่านไปหนึ่งสัปดาห์แล้วกับการเรียนคอร์สระยะสั้นที่เมือง wageningen เมืองเล็กๆแห่งหนึ่งในประเทศเนเธอร์แลนด์ ขณะที่บันทึกวิดีโอนี้ที่ยุโรปเป็นช่วงปลายฤดูหนาว เข้าฤดูใบไม้ผลิ ช่วงสุดสัปดาห์เพื่อนร่วมชั้นที่มาจากหลายประเทศ ต่างแยกย้ายไปเที่ยวเมืองอื่นๆกันหมด แต่ผมคิดว่าสุดสัปดาห์แรกแบบนี้อยากเริ่มต้นทำความรู้จักเมืองเล็กๆ ที่สวยงามแห่งนี้กันก่อนดีกว่า
วันนี้ผมจะเดินไปที่สวนสาธารณะใกล้ๆนี้นะครับ ไม่รู้ว่าไกลไหมแต่ดูจากแผนที่แล้วน่าจะประมาณ สี่ห้า กิโลครับ ก็เดี๋ยวลองเดินไปดูจาก จากที่พักที่โรงแรมนะครับ
จากวิดีโอบันทึกการเดินทางในยุโรป อี พี แรก ผมได้เดินทางจากกรุงเทพเข้าพักที่กรุงอัมสเตอร์ดัม ก่อนที่จะเดินทางไปแวะเที่ยวที่เมือง Utrecht และก็มาถึงที่ wageningen wageningen เป็นเมืองเล็กๆในพื้นที่ตอนกลางของประเทศ เป็นเมืองที่มีประวัติศาสตร์น่าสนใจ อยู่ในพื้นที่เมืองเกลเดอร์แลนด์ เป็นที่ตั้งของมหาวิทยาลัย wageningen ที่มีชื่อเสียง โดยประชากรที่อาศัยอยู่ประมาณ สามหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ คนนั้น จะรวมนักเรียนนักศึกษาจากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ประเทศ ซึ่งมีจำนวนหลายพันคนไว้ด้วย ถ้าจะเรียกว่าเป็นเมืองแห่งมหาวิทยาลัยหรือ University Town ก็ใช่เลยครับ และจุดหมายของผมในวันนี้คือเขตอนุรักษ์ธรรมชาติ โบเวคาเมอร์ ซึ่งอยู่ห่างออกไปประมาณ ห้าถึงหก กิโลเมตร โดยผมตั้งใจไว้ว่าจะเดินเล่นชมวิวทิวทัศน์ไปเรื่อยๆ เพลินๆไม่นานก็ถึง เดี๋ยวแวะซื้อน้ำก่อน เสร็จแล้วก็ออกเดินทางกันได้เลย บนถนนนั้นเป็นที่สัญจรไปมาผสมผสานทั้งรถยนต์ จักรยาน รวมทั้งสองเท้าของผู้คน ส่วนสองข้างทางนั้น ฝั่งหนึ่งเป็นที่ราบลุ่มริมแม่น้ำ ส่วนอีกฝั่งเป็นบ้านเรือนและฟาร์มของชาวบ้าน เป็นพื้นที่เกษตรกรรมที่เขียวชอุ่มสุดสายตา เดินเพลินๆจนลืมเวลา ก็มาถึงแล้วที่โบเวคาเมอร์
ผมอยู่ใน น่าจะเรียกว่าเป็นสวนนะฮะ สวน ที่ชื่อว่าโบเว คาเมอร์
ชื่อของเขตอนุรักษ์โบเวคาเมอร์ที่แปลว่าห้องสีฟ้านั้น มาจากชื่อเดิมของบ้านโบราณหลังใหญ่ซึ่งตั้งอยู่ที่นี่มาตั้งแต่ปีคริสต์ศักราช หนึ่งหกสามหก รวมถึงฟาร์มม้าและโรงงานอิฐเก่าที่ตั้งในบริเวณเดียวกัน ก็ใช้ชื่อว่าโบเวคาเมอร์หรือห้องสีฟ้าเช่นกัน เดอะโบเวคาเมอร์เป็นเขตอนุรักษ์ธรรมชาติอยู่ทางตอนเหนือของแม่น้ำเนเธอร์ไลน์ระหว่างเมืองเรเนนและ wageningen ในปี หนึ่งเก้าเก้าสอง โบเวคาเมอร์ได้ถูกเลือกให้เป็นหนึ่งในโครงการแรกๆของแผนพัฒนาพื้นที่แม่น้ำของเนเธอร์แลนด์ ที่มีเป้าหมายเพื่อจัดการระบบแม่น้ำทั้งหมดให้สามารถใช้งานร่วมกับกิจกรรมของชุมชนได้ ทั้งการเกษตร การคมนาคมขนส่ง และเป็นพื้นที่พักผ่อนหย่อนใจ โบเวคาเมอร์นับเป็นสวรรค์ของนักดูนก ซึ่งในบริเวณพื้นที่จะสามารถพบเห็นนกได้หลากหลายสายพันธุ์เลย โดยจะมีหอสำหรับซุ่มดูนกในพื้นที่ด้วย นอกจากนี้ยังนับเป็นสถานที่ที่มีบรรยากาศผ่อนคลาย เหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่อยากเดินเล่นระยะทางสั้นแบบผมเลยครับ พื้นที่โดยรอบของเขตอนุรักษ์ธรรมชาติแห่งนี้มีระยะทางเดินประมาณ สาม กิโลเมตร ซึ่งอยู่ติดกับแม่น้ำสายสำคัญที่มีชื่อว่าเนเธอร์ไรน์ โดยเมือง wageningen ตั้งอยู่ทางเหนือสุดของปากแม่น้ำไรน์ แม่น้ำไรน์เป็นแม่น้ำที่สำคัญที่สุดในทวีปยุโรป มีความยาวทั้งสิ้น หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ กิโลเมตร มีต้นน้ำจากเทือกเขาแอลป์ ไหลผ่านประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ลิกเทนสไตน์ ออสเตรีย เยอรมนี ฝรั่งเศส ลักเซมเบิร์ก เบลเยียม และเนเธอร์แลนด์ ออกไปสู่ทะเลเหนือ นับเป็นเส้นทางคมนาคมขนส่งทางน้ำที่สำคัญ ช่วยให้การขนส่งสินค้าเข้าสู่ภายในแผ่นดินยุโรปเป็นไปอย่างสะดวก
On my skin, beginning to thaw from within. Today and not tomorrow, there's no time to borrow. Today is a good day to live.
This morning has a clear light as any to see the horizon in the far. Excuses were two for a penny, but they've all gone out the window of this car. And when I
จากโบเวคาเมอร์เดินมาเรื่อยๆ ก่อนถึงคันกั้นน้ำหรือไดค์ จะเจอไรฮาเวนหรือท่าเรือแม่น้ำไลน์ ซึ่งเป็นท่าเรือที่ทำหน้าที่หลายอย่างทั้งทางอุตสาหกรรม และสำหรับพักผ่อนหย่อนใจ รวมถึงมีสโมสรพายเรือและกีฬาทางน้ำสำหรับนักเรียนนักศึกษาด้วย พอเข้าเขตตัวเมือง ถนนบนคันกั้นน้ำก็จะเป็นพื้นที่สำหรับจักรยานและคนเดินเท่านั้น ผู้คนในชุมชนจึงสามารถใช้เป็นพื้นที่ออกกำลังกายหรือพักผ่อนชมวิว เพลิดเพลินไปกับทิวทัศน์ที่สวยงามของชนบทตามแนวคันกั้นน้ำ และเนื่องจากตัวเมืองอยู่ใกล้กับแม่น้ำไรน์มาก เพื่อป้องกันและควบคุมการเคลื่อนตัวของมวลน้ำไม่ให้ไหลทะลักเข้าสู่เขตที่อยู่อาศัย คันกั้นน้ำหรือเขื่อนป้องกันน้ำท่วมจึงได้ถูกสร้างขึ้น และกลายเป็นฮอตสปอตของชาวเมือง wageningen ได้ใช้ประโยชน์ในการพักผ่อนอีกด้วย จากคันกั้นน้ำผมเดินตัดถนนเข้าสู่ตัวเมือง ถึงเวลากลับที่พักกันแล้ว กับการได้เดินเล่นในเมืองเล็กๆที่มีวิวทิวทัศน์สวยงามร่มรื่น มีแม่น้ำไหลพาดผ่าน มีอาคารเก่าแก่ที่มีประวัติศาสตร์ ผสมผสานกับอาคารสมัยใหม่ ก็นับเป็นอีกหนึ่งวันที่ผ่านไปแบบเรียบง่าย แต่รู้สึกผ่อนคลายได้อย่างดี และไม่ว่าจะเป็นเมืองเล็กหรือเมืองใหญ่ เมื่อเราได้มีโอกาสไปถึง ก็เป็นสิ่งที่ดีที่จะทำความรู้จัก เรียนรู้เรื่องราวของแต่ละสถานที่เหล่านั้นบ้าง ก็จะช่วยให้เราเข้าใจโลกที่กว้างใหญ่ใบนี้ ได้เพิ่มขึ้นอีกนิด จริงไหมครับ วันเสาร์ผ่านไปแต่สุดสัปดาห์นี้ยังไม่จบ ก่อนจะกลับเข้าคลาสกันในวันจันทร์ ทางทีมอาจารย์ก็จะพาพวกเราทุกคนไปทัวร์อัมสเตอร์ดัมกัน งั้นเอาเป็นว่าวิดีโอตอนต่อไป เราไปเที่ยวอัมสเตอร์ดัมด้วยกันนะครับ crosscutting Journey